สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดียามสายๆค่ะ ออกมานั่งดื่มกาแฟค่ะ แล้วก็ ป้าจุ๊บจะออกมาซ้อมเพลงบทเพลงทองคำนะคะ ไว้ร้องให้คุณยายฟังนะคะ ตอนท่านนอนตื่นเนาะตอนนี้ท่านหลับอยู่ค่ะป้าจุ๊บก็ ถือโอกาสนี้มานั่งซ้อมเพลงค่ะ ซ้อมบทเพลงทองคำวันนี้จะมาในบทเพลงรักข้ามขอบฟ้าค่ะทุกคนป้าจุ๊บยังจำเนื้อร้องไม่ได้ค่ะ จดเนื้อร้องมาไว้แล้วค่ะ เพื่อที่จะซ้อม ร้องอ ให้ฟังดูนะคะว่าจะได้ไหม มันไม่ได้ร้องนานแล้วเนาะเป็นยี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็ผ่านหูบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเราก็ชอบฟังเพลง เพลงบทเพลงทองคำนะคะ ชอบชอบเพลงแนวนี้ ก็ มันอยู่ในใจเนาะพอเราจะไปฟังเพลงแนวอื่นเนี่ย เราไปจะไปร้องตามแนวอื่นๆเนี่ยมันก็ยากสำหรับตัวป้าจุ๊บนะ แต่คนอื่นน่ะป้าจุ๊บก็ไม่รู้หรอกเขาอาจจะปรับตัวได้เนาะป้าจุ๊บปรับยากค่ะ เพราะว่า เราก็สูงวัยแล้วเนาะโอกาส ที่เราจะไปทำอย่างโน้นอย่างนี้มันก็ยากนะคะ เอาแล้วนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวป้าจุ๊บจะลองร้องให้ดูนะคะป้าจุ๊บมีเนื้อค่ะ จดมาแล้วค่ะเมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมร้อง ก็ก็จะลองร้องให้ดูนะคะ ผิดถูกยังไงก็ขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะเนี่ยป้าจุ๊บมีเนื้อมีเนื้อให้ฟังนะคะ มีเนื้อมีเนื้อเพลงค่ะ มีเนื้อเพลงจดมาแล้วค่ะ ลองฟังดูนะคะ ทุกคนคะติชมมาได้นะ ใต้คลิปค่ะ น้ำเสียงป้าจุ๊บเป็นยังไงตรงไหนป้าจุ๊บจะได้ปรับปรุงนะคะ ทุกคนคะ ฟังดูนะคะ ป้าจุ๊บไม่ได้ใส่ดนตรีนะคะ ทุกคนคะเอาเสียงสดๆนี่แหละ ลองฟังดูนะคะ ขอบฟ้า เหนืออาณาใดกัน ใช่รักจะดัน ยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักดิ้น ฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้า ทิ้งคงมาคุ้มครอง อาแขนรายรอบโอบโลกไว้ ภายใน เหมือนอ้อมกอดรัก แม้นได้โอบใคร ชาติภาษาไม่ สำคัญเข้าใจ ตรงกัน รักข้ามขอบฟ้า รักคือ สื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจ คนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมาก แต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมั่น สองดวงให้เป็นดวงเดียว ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  จบแล้วค่ะทุกคนคะ เป็นยังไงบ้างเนาะป้าจุ๊บไม่ได้ใส่เสียงดนตรี ก็เอาสดๆนี่แหละเนาะ มีตรงไหนยังไงก็บอกป้าจุ๊บได้นะคะ แต่ป้าจุ๊บอะร้องไปป้าจุ๊บรู้สึกว่าป้าจุ๊บอะสะดุด มันไม่ smooth อยู่ท่อนนึงค่ะ ช่วง อ่ะ ต้นๆนิดนึงค่ะ มันไม่ไม่ลื่นไหลมัน ออกคำแบบ มันยังไงไม่รู้อะค่ะ แต่ว่ารู้ว่ามันไม่ดีค่ะ ตรงนั้นนะบทอ่าคำคำนั้นนะหมายถึงว่าเราร้องแล้วมันสะดุดนะคะ แต่ป้าจุ๊บก็จะพยายามแก้ไขนะคะ เพื่อจะร้องให้คุณยาย ท่านได้ฟังนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่รับรู้เนาะว่าไพเราะหรือไม่ไพเราะเนาะแต่ว่าป้าจุ๊บก็เต็มใจที่จะร้องให้ท่านฟังค่ะทุกคนคะ เพื่อให้ท่าน ได้ยิ้มได้มีสุขภาพจิตที่ ดีเนาะ ก็อยากจะเห็นรอยยิ้มของท่านทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่คุณยายของป้าจุ๊บเนาะแต่ว่าด้วยความรักความผูกพันที่ป้าจุ๊บมาอยู่กับท่านนาน นานแล้วค่ะ แล้วท่านก็อายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้วป้าจุ๊บก็อยากให้บั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ย มีแต่ความสุขเนาะ ซึ่งคนในวัยนี้เขาพร้อมที่จะไปจากเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น เวลามันไม่รอเราเนาะอะไรที่แบบเราพอจะทำให้ท่าน มีความสุขทางใจหรือว่า อะไรยังไงก็ตามนะป้าจุ๊บยินดีที่จะทำค่ะทุกท่านคะ หลายๆคนบอกว่า เราทำแบบนี้ ได้บุญกุศลแรง อันนี้ป้าจุ๊บก็ไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าป้าจุ๊บทำไปแล้วป้าจุ๊บมีความสุขค่ะมีความสุขในใจเนาะ ชดเชยกับตอนที่เราไม่ได้ดูแลคุณแม่ของ ป้าจุ๊บเองป้าจุ๊บไม่ได้ดูแลคุณแม่ของป้าจุ๊บเนาะ ทำแต่งาน ตลอดไม่ไม่ได้อยู่กับท่านจนวินาทีสุดท้ายที่ท่านจากไปนะคะทุกท่านคะ ก็เห็น ผู้สูงวัยอยู่ที่ไหนป้าจุ๊บ ก็รู้สึกรักรู้สึกเอ็นดูเนาะแล้วเราเราทำให้คนอื่นมีความสุขได้เนี่ยป้าจุ๊บจะรีบทำค่ะทุกคนไม่รีรอ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขอจบไว้ก่อนนะคะทุกคนคะเดี๋ยวป้าจุ๊บไปทำงานต่อก่อนค่ะเดี๋ยว เย็นๆนะคะเดี๋ยวป้าจุ๊บจะลองร้องเพลงนี้ให้คุณยายฟังอีกรอบหนึ่งตอนเอาท่านอาบน้ำช่วงไม่เย็นสักเท่าไหร่ค่ะก็บ่ายๆนั่นแหละจ้าพอให้ท่านหายร้อนเนาะ ท่านจะได้สดชื่น ร่างกายจะได้กระปรี้กระเป๋าไม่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 ได้มีแต่อยากจะหลับเนาะ ทุกวันนี้คุณยายท่านก็หลับเป็นส่วนมากนะคะทุกคน มี เป็นเพราะยาด้วยนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าคนวัยขนาดนี้เนาะพักผ่อนให้เพียงพอน่ะดีที่สุดแล้วค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะป้าจุ๊บขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าชอบคลิปของป้าจุ๊บก็แชร์ได้นะคะทุกคนเพื่อให้ บ้านไหนที่มีผู้สูงวัย คนดูแลหรือว่าคนในบ้านได้เอาไปทำตาม เหมือนป้าจุ๊บทำก็ได้ค่ะเผื่อว่าคุณยายของคนบ้านนั้นๆจะดีขึ้นหรือว่า หลายๆคนในครอบครัวนั้น สุขภาพจิตอาจจะดีขึ้นเมื่อได้เมื่อได้เห็นคุณยาย เป็นแบบนี้เนาะ แชร์กันได้ค่ะทุกคนคะป้าจุ๊บไม่ว่าไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านค่ะป้าจุ๊บพูดไม่ถูกขอบพระคุณจริงๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปให้ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ